สบายดีพี่น้อง ยินดีเข้าสู่ช่อง สุปราณีสีแก้ว <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกระทง เฮ็ดกระทงสิหลงทางอยู่บ่มื้อนี้ คือสิบ่หลงดอกเนาะ หากอะไรสองอันจ้ะพี่น้อง
แล้วสองอัน
ถ่ายงามๆเด้อป่าเด้อแม่นกระทงแม่นี่บ่งาม ถ้าบ่งามแสดงว่าเป็นน้ำคนถ่ายโลด คอมเมนต์เด้อพี่น้องงามอยู่บ่กระทงนะ คันงามกับกับเมนต์เด้อ เฮ็ดสามอันพอสามสาวหนึ่งสองสามมือกล้องด้วย
โอ้ลมแรง
เอาไล่ได้บาทนี่ บาททั้งลมละบาทนี้
เต็ม
กระทงทำสิไปดี
นั่งอยู่เรื่องของที่เรียนนี่ก็ได้มา
งามอยู่บ่ฟ้าเขาบอกงามบ่
งาม
เอ้าเฮ็ดตัดไปลูก
เขามาเป็นเผานะมาเลยไปซื้อน้ำแล้วไว้
เสร็จไปแล้วสองอัน วันนี้วันออกพรรษาจ้ะพี่น้อง
จะเจออันนี้ มันละมาเลยซื้อน้ำแล้วเขาถอกไว้
วันออกพรรษาแล้วก็เฮาก็เมื่อเช้านี้ลงใส่บาตรจ้า
ขาย ขายขนาดนะขายแต่นั้นแล้วขาย
แต่ว่าตอนสุกนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเมื่อเช้านี้
ขายไฟก็ขายแต่ผู้นั่ง
ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น
ที่ว่ากระตุกขวดแต่น้ำนะขายให้
ตอนเฮ็ดกระทง
ขายกระตุกมันออกเอาแล้วว่ะ
เบิ่งเอาตอนเฮ็ดกระทงเนาะ แต่ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดไปที่บ้านนี่ล่ะ พอบ่ได้ซื้อ บ่มีเงินซื้อ ประหยัด ใบตองแล้วก็มีเยอะ เราต้องทำเอง ใบตองมีพี่น้องบ้านนอกบ้านนาก็มีใบตองเขาก็ต้อง ใส่ให้เป็นประโยชน์ตัว ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เมื่อน่ะกูซื้อ
นี่ได้
ข้าวพัน อยู่นี่แหละ ว่ามันเขาลืมบอกว่า
มันนี่หลายๆบ่
เออได้ไรเนี่ยก็สงสาร
อืม
เมื่อนั้นไปถอกไอ้แง่เดียวสงสัยมันลืมกู เงินกูก็จ่ายแล้วนะ ไอ้ปกจอยนี่แหละ
มื่อนี้บ่ได้หลาย
สงสัยอันเขาจ่ายเงินน่ะสามพันแต่มันว่าเขาสิบพันบ่ มันให้ขอบ่เต็มมือน่ะเด้มือน่ะไปไว้ไอ้แง่ไอ้เจน่ะ
โดย มินิเฮ็ดกระทง สาวไผ่ เฮ็ดกับสาวไผ่กับสาวทา ไผ่ทางกล้องแหละ
เคยเอาเคยมาผ่าน
สาว อุ้ย
ไปเริ่มเลย
สบายดีป้าลุงทำไมลูกไปสบายดีป้าลุง
ทางที่บาดูน
ใส่บ่ท่านเห็นหน้าเจ้าเอาไหม
ทางที่บาดูน
อ่า
โรยแล้วโรยมาแม่นี่
กระทงลู กระทง อันมาแรกประเทศไทยกันสิลงอันลอยกระทงติลูก
เออคือที่มึงลงตอนนี้
เอ้า จากลงตอนนี้ได้พี่น้องเลย
ลอยก็ไพ่ตอน
ทำลอยแล้วตอนนี้ แต่ยังเห็ดอยู่นี่แหละสิไปลอยตอนใด
หมู่ท่านพาลง
ลอยน้ำแรงตัว เห็ดกะบ่เป็นอ่ะสุดแต่เห็ด
เอิ้นมันมาอย่างมัน สร้าง ไปดินน้ำเขาไป
เทียงกันกันเด้อค่ะ
นี่ก็เขามามั่งน้ำมัน
ผู้ซอยนะเฮ็ดนะแม่เอาอัน อันนะ
โอ้ยอย่าขึ้น
เทไทยอย่าไปมั่งของแม่นี่เด้อ ใช่ เฮ็ดนะแม่
เฮ็ดจะบ่เป็นเลยนั่งหมู่เฮ็ด
จะได้สิเป็นจักเทื่อลูก
แม่
หืม
คนที่บ้านนู้น
ไปเก็บใบคูณมานำไป มันจะเอาแบบใดหนอ เอาลายใดหนอ
แม่อยากกินนม แม่แม่
กินนมบัด
แม่มีตักคนนึง
ตัดก่อนอื่นก็ตัดก่อน
แม่ อยากกินมีตัก
น่ะเป็นซอนะคะพี่น้องเลย สิได้เอาจักเทื่อ เพิ่นบ่ได้สอนเลยสาวไผ่ ทำไม่เป็นสักเทื่อเลยเนาะ
แม่ อยากกินนม
แปลนมพี่น้องไหนได้ลูกแล้ว
แม่จ้า บะเอะเอะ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 
เครื่องเล่น
ทำรีบาดูนไหนขึ้นมากะ
นั่งกันให้เป็ด นั่งด้วย
กำลัง กำลังอันเฮ็ดได้หอดคันนี้แหละพี่น้องเลย โอ้ยหกเป็นหกเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืมทำรีบาดูนเลยเหรอ
เอ้าอย่าสบายดีก็สบายดีแต่แม่สบายดีแหละสบายดีอีกพี่น้องเอ้ย
ทำรีบาดู น นี่คือคนไปปวด
ไปวัด
ลอยกระทง
ลอยกระทง มาแรงนั่นใด
อืม
โอ
ห้รือไม่ไปก็เป็นไปจับเลยนี่
เออแม่นี่น่ะสิไปร้องเพลง <laughs> แม่
จะจับตะวัน
แม่นี่น่ะสิไปร้องเพลงเพิ่นน่ะสิไปกับแม่ใหญ่ลอยกระทงนั่นพาเพิ่นไปในเด้อ แม่นี่เฮ็ดไว้ให้นะ อันตัวนี้น่ะคือเฮาติดสิไปเฮ็ดเป็นรูปดาวนะพี่น้อง
เออนางแบตเจ้านะ
เบสสิเบิดเลย อีกค่ะอีกอ่าจักสี่นาทีห้านาที กะแบบประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่อันมาซอยแม่ในแม่ผู้ซอยปะมานั่งขี่ซ้ำแห่งข้าว เฮ็ดเป็นรูปดาว และตัวที่เฮาอัน มาซุ่มกับมาไกลๆดูไผ
จะเอาหนีเราได้ที่ห้างไปตักเอา
อย่ามอกบ่ได้อยากเบิ่งขนมเจ้า
น้ำออกดูเยอะออก
ไปหลับใช่
คุยไปหมดเลย ยังอีกกันดอกหนึ่ง
ไปอยู่บ่แหละ
เบิ้ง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  ไปบ่ไหนจักตัวใดเป็นตัวใดพี่น้องไว้บาทนี่ ลงละบาทนี่อ่ะ บ่ตรงกันเลย มันสิสิ้นใหญ่สิ้นน้อยแล้วบัดนี้ ใหญ่โพดบ่จักอันนี้
ตัวนั้นมันคือบ่เป็นรูปดาว มันคือไปตัวเดียว
โอ๊ย มันบ่เป็นหูบดงหูบดาวอีจังละบาดนี้เพราะว่าต้องใส่แม็กแม็กเบิดลูก มันแนวมือเบิ้งยำอ่อนนึกว่าจากแม่นี่นะเธอเฮ็ดยากเด้ ที่แม่นศาสตร์เจ้า ผู้บ่าวน้อยเอ้ย เป็นหวัดพอได้มันแห้งกินขนมพี่น้องเอ้ยตายแล้ว ช่วงนี้มันหัวลมออกเด้ ต้องระมัดระวังเป็นหวัดเป็นไอ เจ้าประแห้งกินหลาย เบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งแล้วย้ำออกดูไปเฮ็ดยากเด้นี่เด้ แม่นี่ยังฟ้าวนี่ไว้ไว้ ออกอีกก่อนเด้อ ได้แล้วจ้ะพี่น้องจะสำเร็จแล้ว
ที่บดแล้วแล้ว
แบตโทรศัพท์แม่นี่ก็จะหมดแล้ว แม่นี่ลืมสากแบตจ้า
งั้นบ่
แม่นี่ลืมสากแบตจ้า
เดียวเอง มันโตมันออกแล้วพันกี่ปื้อว่าพันปื้อ
ให้พี่น้องอัน เบิ่งตอนเฮ็ดเด้อจ้าเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งตัวที่เฮาเฮ็ดแล้ว
นั่นแหละมันต้องนั่นมันต้องมันออกมาพันคุณพัน
จับไว้อ่ะ
ก็ออกก็หัวควันอยู่ ปลาคนมันบ่มีปลาได้แล้วว่ะปลาได้ได้พันผักกระดอกมันบ่ออกว่ะ
แบบนี้
มันออก
ป้าออกยากอันนี้โอ้โห
มัน มันก็ออกให้กุ้งได้มันให้กุ้งเขาปลามันมักกุ้ง กุ้งก็กุ้งก็ไก่มันก็ออกไก่
เดี๋ยวถ้ายับลงหลุมได้ไหม เกะกะ
ไก่นี่มันบ่แปรเนาะ
เห็ดฟ้าวเห็ดฟ้าว
ใช้แปรเอาแต่ กุ้ง
ใหญ่โพดเห็นเราบอก
ไม่ออกไก่
ตัวที่เขาเตรียมไว้เสมอกันผัด หายไปใช้เลยลมพัดไป
ขนมให้น้องนะลูก ให้น้องที่เล่นนะ
อยากได้สีเหลืองค่ะบ่เหลืองพี่น้องเอ้ยห้ามไปตองเหลืองบ่มี ที่เฮาสิมาเฮ็ดอันลูกที่สามก็ได้ เฮ็ดให้สาวๆเพิ่นก็
ใจอยู่นั่น
สาวๆจะลง
โอเคเออเขาก็แก้ให้
น้องแล้ว
เบิ่งนะ
อยู่มาในไงล้มเด้ เขาดิ่งอยู่ใน
สำเร็จแล้ว มีแต่ตกแต่งด้วยดอกไม้บัดนี้ ดอกสีเหลืองนะดอกสีขาวนี่
กูก็ขึ้นไปกูเอาลงไปซื่อๆกูว่าลงสิลองเบิ่งอันเจ็ดเจ็ดนี่ก่อนนะนั่งก่อนนะ
ใช้ไม้เฮา จักนาทีละ สามหึ
ไปเฮิรนกระโทงวะ
เป็นโมงนะ
ใส่พี่น้องเบิ่ง
บอก
ตอนเฮ็ด
คือว่าเราว่าเอง
จ้ะ
เราซื้อไว้
เออเองเอาอยู่แล้วว่าเองเอาปลาแล้วว่า
เราเอาแต่ปลา
เองบ่ได้เอาเจ็ดเจ็ดโตแล้ว
นี่เราใส่สามดอกด้วยจ้ะ
พอกับพี่บ้าเขาลงว่าเขายังว่าพันกี่ว่ะ
ตกแต่งดอกไม้ก่อน
สองพันก็เอาอ่ะ
ทำบนเรือมันเคย
ว่าวดังแล้วเด้อจ้า
พังเบิ่งซื้อว่า
มันเข้ากล้องอีหนูเบิดเด้อค่ะพืชเลขนะเด้อ พืชเลขพืชเบอร์เพิ่นนะพี่น้องเอ้ยโหดโท
เอาลงมาลงมา
เดี๋ยวพายอย่ากินร้ายได้ลูกนมนะเด้อบริโนอนเด้อมาแรงเด้อ เจ้าเด้อ นี่พี่น้องเขาติดดอกไม้ใส่ จะสำเร็จแล้ว อืมอย่า
แซนได้
มาไอใส่อันนี้แม่นะลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดับแล้ว
มันสิบริโนอนได้มาแรงนะแม่นี่บ่อยู่ได้มาแรงแม่นี่ไปร้องเพลงนะ
ดับดิ
โคตรเลยเด้อพี่น้อง เห็นอยู่เห็นเลย
แม่ไว้ดูเลยนะเลย
อ๋อ อ๋อกินมาแรง
หาเลยได
แล้วผักต้องมาให้นี่ก็ไปมองกัน ใช้มีดเท่าดี
เดียวเนาะหูเดียว
โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องอัน เบิ่งเห็ดลอยกระทงเห็ดกระทงเอาสิไปลอยแมลง <laughs> บ่มีหยังหลายดอกจ้าเฮ็ดให้สาวๆสาวๆสิลงลอยแมลงให้พี่น้องเบิ่ง วิธี ก็บ่เป็นดอกแต่ว่าเฮาหั่นน่ะเฮาคิดได้แบบใดเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ เฮ็ดไปจ้า
มันใจคักตัวนี้กันนะ
ใส่ดอกไม้อันนี้ โอเคได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวสุปนี Channel แล้วก็สุปนีสีแก้ว Official สองช่องเด้อจ้าพี่น้องช่องสาวสุปนีเด้อ พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาแน่ เบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า นี่ยังบ่เสร็จเด้อแต่ว่า ได้ใส่เด็กหน่อยเด็กๆสานต่อให้อันไปเบิ่งกันตัวที่เคยเฮ็ดแล้วไปแล้วก็โอเค อยากว่าบ่ใหญ่เอาแม่เอามาจีแม่ อยากเอาโลด